เรียนคณะกรรมการประเมินสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการยอดเยี่ยมที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสมศักดิ์นันทวิสิทธิ์ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรตัวแทนของโรงเรียนในการนำเสนอการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสวทโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10โรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการในทุกองค์ประกอบโดยใช้รูปแบบ SHK Model ประกอบด้วย S Systematic หมายถึงการทำงานโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระบบด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ได้แก่การวางแผนการนำแผนสู่การปฏิบัติ การตรวจสอบและการปรับปรุงทบทวน S Satisfaction หมายถึงความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติ และผู้รับบริการ K Knowledge Base หมายถึงการดำเนินงานเป็นระบบบนพื้นฐานหลักการทฤษฎีองค์ความรู้ที่เหมาะสม องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างที่ดี วัดและประเมินผลที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนจัดทำและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยครู1คน1นวัตกรรม 1 งานวิจัย ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสวทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศจำนวน 4 รางวัล รองชนะเลิศจำนวน 3 รางวัล ด้านกายภาพ โรงเรียนสตรีสิริเกศมีอาคารเรียนอาคารประกอบจัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงามเอื้อต่อการเรียนรู้ มีอุปกรณ์สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ มีการปรับปรุงซ่อมแซมและพร้อมใช้งาน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ ปฏิบัติงานตามกลยุทธ์พันธกิจเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการบริหารงานงบประมาณด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำในการบริหารงาน มีระบบการนิเทศติดตามประเมินผลและพัฒนางานอย่างเป็นระบบทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลโล่รางวัลเกียรติคุณประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ในระบบออนไลน์ โดยผลการประเมินโรงเรียนสตรีสิริเกศได้รับคะแนน 98.08 ในระดับ AA ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน โรงเรียนมีสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอนอย่างพอเพียงและทันสมัยนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โปรแกรมการชำระเงินบำรุงการศึกษา ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น โรงเรียนให้บริการอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน เขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน เขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานอื่น มีการทำ MOU กับหน่วยงานทางการศึกษาระดับอุดมศึกษา การดำเนินการดังกล่าวข้างต้น ส่งผลด้านคุณภาพผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าปีการศึกษา 2562 ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับชาติได้แก่ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 จังหวัดศรีสะเกษได้ 48 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง การแข่งขัน To be Number One Teen Dancer Thailand Championship 2021 เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 1 ค่าย 2 ประจำปีการศึกษา 2563 ด้านการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ SSK Model ในด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาได้ดำเนินการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของโรงเรียนและชุมชน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น และบริบทของโรงเรียน ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 ที่โรงเรียนปรับปรุงใช้ปัจจุบัน พศ 2562 โดยในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีโครงสร้างการเรียนที่หลากหลาย เช่น โครงสร้างการเรียนห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนพิเศษ English Program ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ที่เน้นภาษาอังกฤษ และที่เน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนญี่ปุ่น ห้องเรียนพิเศษรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ในช่วงต้นปีการศึกษา 2563 มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยการเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และการมาเรียนที่โรงเรียนสลับกันระหว่างม.ต้นและม.ปลาย กระบวนการจัดการรู้มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ครบทุกรายวิชา มีการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และส่งเสริมความสามารถทางวิชาการให้กับนักเรียนเต็มตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ รวมทั้งมีการรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อผู้เรียนผู้ปกครอง ซึ่งสามารถตรวจสอบผลการเรียนของตนเองผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้ ใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลายและทันสมัย เช่น แพลตฟอร์ม Google Meet Zoom มีการเผยแพร่ผลงานการผลิตสื่อแก่ผู้สนใจ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ของโรงเรียนสตรีสิริเกศ รวมทั้งโรงเรียนสตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนนำร่องรุ่นที่ 1 ในการใช้นวัตกรรม วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี หรือ SMT ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสวท ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดพื้นที่นวัตกรรม การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการส่งเสริมความสามารถทางวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมทางวิชาการ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมรักษาดินแดน ค่ายคุณธรรม จัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาช่วยเหลือและแก้ปัญหานักเรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการแนะแนวที่ดี มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ การพัฒนางานวิชาการของโรงเรียนสตรีสิริเกศโดยใช้รูปแบบ SSK Model ทำให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท obec Award ระดับชาติครั้งที่ 9 ระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการยอดเยี่ยม และรางวัล IQA Award การพัฒนาดังกล่าวนั้นเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ โรงเรียนสตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาไทย 4.0 ระดับมาตรฐานสากล บนวิถีความพอเพียงอย่างยั่งยืน ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ